ค่ะสวัสดีจ้านาวาแฟมิลี่จ้ะ มื่อนี้มาออกมาเอาหัวอาหารในป่าแล้วจ้ะเนาะก็เลยออกมาเบิ่งหอยเบิ่ง เก็บไข่หอยเก็บ ไข่หอยปังน้ำจ้ะเนาะ อันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่เลยพี่น้อง ได้ขึ้นน้ำต้นไม้ขึ้นสูงเนาะพี่น้องเนาะ ไข่มันสูงนี่มีหมดขึ้นมาน้ำแต่ว่าเขาแกะบ่ได้นะจ้ะเนาะ อยู่ของเขาไป เบิ่งพี่น้อง ขึ้นสูงจากระดับน้ำ เป็นเมตรพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าได้ต่ำๆเด้ สูงกว่าระดับน้ำในสาเฮาเนี่ย เป็นเมตรเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมาจับคู่กันอยู่ใกล้ๆ อู้พี่น้อง หลายเนาะจ้ะเป้าพื้นหอยเชอรี่นี่หลายอยู่ หลายก็หอยปังพี่น้อง ก็จะปล่อยมันอยู่ในสานี่แหละค่ะ หากินหัวอาหารแน่นะคะเขาจะให้อาหารกับปลาไปนะจ๊ะ น้ำท่วมบ่อถุงหอยอีกแล้วจ้ะ ถุงหอยปัง เอาขึ้นมาวางหันกะฝนลงมาแห้งอีกท่วมอีกเนาะพี่น้อง ถ้าได้เอาขึ้นนี่เลยนี่เสียงฟ้ากับห้องบึ้มๆมาอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเอาขึ้นเทื่อเดียว เอาขยับสองสามเทื่อได้พี่น้อง ยังท่วมอยู่โอ้ยพี่น้องเนี่ยเห็น หอยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพูนไข่หอยขึ้นอยู่เทิงต้นไม้พูน ไปพี่น้อง ไข่หอย หลายหลายน้ำขอบสระนี่เนาะ น้ำหญ้าน้ำต้นหญ้าน้ำผักตบ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันขึ้นน้ำต้นไม้พุ่นทั้งพุ่นแดงยังครึ่งอยู่พี่น้อง อันนี้น้ำกอหญ้านะพี่น้อง น้ำกอหญ้าเขาก็สิพากันมาขึ้นอยู่สิละ หลายนะพี่น้อง ผลพายุเขาหันไข่หลาย ถึงออกแล้วเนี่ยถึง ไข่ไหมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ให้เขาอยู่น้ำปลาหญ้าเนาะ พี่น้องจ้ากระช่างอันนี้เป็นกะอ่ากระช่างหอยขมเนาะ กระช่างหอยขม ต้นหญ้านี่เขาก็ไม่ได้ตัดนะจ๊ะเนาะ เอาไว้ให้เขากินให้เขาอาศัยเนาะเขาก็จับขึ้นมาไข่นั่นเนาะ ไว้เขาลีนกลีเขาก็สิบย่ำขึ้นเธอสิมาอยู่น้ำเนี่ย นี่ก็เห็นบ่ ตัวใหญ่ๆดำๆจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งหมองจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เขาไข่ จนออกแล้วก็มีนะคะเพราะมีออกไปหมดหรอกขึ้นมาใหม่แล้วจะมาไข่ใหม่อีกคือเก่า ตัวใดออกเป็นตัวแล้วเขาก็ไต่ลงมาเนาะ อันนี้น้ำต้นไม้แล้วจ้ะเนาะ ขึ้นสูงค่ะ น้ำต้นไม้ที่อยู่น้ำมัน ติดน้ำเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาไข่เนาะจ้ะนู่นต้นมีทุกต้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กับปลาเนาะจ้ะเนาะกำลังเอาหัวหันให้มันหันเนาะ เป็นสาไม้เนาะจ้ะเนาะกำลังใน ปีเนี่ยกำลังน้ำติ่มเนาะจ้ะเนาะก็เลยเพิ่งปล่อยปลาลงไป เพราะท่านในใหญ่เป็นไดเนาะ นี่พี่น้อง ขึ้นมาไข่กันเนี่ยเสียน่ะไข่ทับไข่ซ้อนกันอยู่สิล่ะพี่น้อง หลาย เนาะ นี่น้ำกอหญ้าพวกนี้ก็มี นี่เราจะเนาะ ไอ้ที่เขาออกแล้วก็มีได้พี่น้อง ลงน้ำลงไปแล้วก็มี ส่วนที่เขาขึ้นมาใหม่ก็ก็ขึ้นมาแล้วจ้ะเนาะ หลาย พอพื้นหอยเชอรี่นี่หลายคักพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งตัวใหญ่ๆเขาเนาะพี่น้อง หมอได้ไปอยากรบกวนเขาเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะเห็นบ่ค่ะดำๆอะค่ะหมอหอย หอยเชอรี่เนาะ หอยเชอรี่ คุณน่าจะเนาะ ดำๆเหมือนแม่นมัดเลยค่ะหอยเชอรี่ ก็จะขึ้นมาไข่อยู่ น้ำฟังสิล่ะพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงใน กระชังบ่ได้เลี้ยงนั่นแหละค่ะเพราะว่าเลี้ยงในกระชังแล้วก็ เขาก็สิออกมาคือเก่าละไตออกมาก็เลย ปล่อยเขาอยู่แบบธรรมชาติเลย ผู้ใดอยากลงน้ำลงเลยค่ะ นี่พี่น้องมีแต่หอยเลย จับคู่กันนี่คุณเนาะ อันนี้ อันนี้จะเป็นหอยปังนะคะ เอาหอยปังมาปล่อยน้ำอยู่หลายตัวอยู่นี่อันกำลังอาปากอยู่นี่เป็นหอยปังเนาะลองผสมกันเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าหอยปังกับหอยเฉลี่ยจะร้อยร้อยบ่คือกันนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะตัวใหญ่ๆ กำลังสังเกตเห็นในพี่น้องว่า คือมีหอยขั้น เดี๋ยวนะพี่น้อง ขออนุญาตจับหอยตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะค่ะ พี่น้องเห็นบอลนี่ว่ามีหอยขั้นเกาะ เต็มเลย อืมคือมีหอยขั้นเนาะบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ติดมาแต่ใส่เนาะ เข้าปากแล้วบ้านนี้ เดี๋ยวเขาก็จะคายออกมาเองหรอก อันนี้ นี่ลูกหอยจูบนั่นน่ะ หอยขม ไปลงไปพี่น้อง หอยปังถือผสมแล้วว่าตัว นี่พี่น้องหอยปังตัวนึงแล้ว อันนี้คือหอยปังนะพี่น้อง ลักษณะการลอยเขาจะลอยบ่คือกันเนาะระหว่างหอย หอยปังกับหอยเชอรี่นี่เขาจะลอยบ่คือกันเนาะ หอยเชอรี่เขาจะลอยแบบขวบหนาเนาะแต่มองเห็น แต่หอยปังเขาจะลอยแบบอ้าปากนะ นี่ก็หัวอาหารนะจ๊ะเนาะ ให้ปลาปลากระตือนไปกินทั้งปุ่นละ ปลาหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่สะ ฝั่งนี้เป็นสาหอยปังเนาะ เอาจอกขึ้น มาหันเนาะเป็นบางส่วนเนาะพี่น้อง ยังเอาขึ้นไว้เนาะ ขอบขอบนะพี่ คือเอาออกเบิดบ่ได้พี่น้อง เอาออกเบิดนี่หอยสิบ่มีแนวส้น นกก็สิกิน ก็เลยจำเป็นต้องเอาออกเป็นบางส่วนเนาะ อ่ะ อันนี้คือ ลักษณะการ ลอยของหอยปังนะพี่น้องเขาก็จะอ้าปากขึ้นแบบนี้เนาะหากิน การลอยเขาจะบ่คือกันเนาะ หลายนะจะหอยปังอยู่นี่นี่หลายแห้ง อันนี้ สาเขามันจะมีป่าน้ำเนาะพี่น้องก็เลยต้องเอาจอกออกก็สั่นปลาก็จะหายใจบ่ได้ก็เลยจะเป็นต้องเอาออก ให้เขาอยู่เป็นบางส่วนนะพี่น้อง เก็บออกแน่ยังแน่ถือเห็นว่าหลายๆเขาก็เก็บออกเนาะ หนาเน่นอันพักตบหนาเน่น ก็จะเอาออกไป เก็บไข่มือนี่ก็มาเก็บไข่หอยนะจะพี่น้องเก็บไปแล้วได้หลายอยู่วังหัน เกือบสิบไข่อ่ะเก็บแทบทุกมือพี่น้อง เพราะว่าหอยหลายมันก็ทยอยไข่เนาะ ถ้าฝนตกเขาก็จะมาขึ้นอยู่เลาะฟังแล้วจ้ะเนาะหอยปังเนาะ ถ้าฝนบ่มาเขาก็สิออกไปอยู่กลางๆเนี่ย นะจ๊ะ พี่น้องเรือพักตบไปเขาขึ้นมาไข่น้ำเนาะ น้อยๆอ่าปากเต็มเยอะครับพี่ ขอปังเพราะว่านี่เอารุ่นน้อยที่เอาไปฟักมามาปล่อยเนาะพี่น้อง ได้หลายเนาะเอามาจากประมาณ อืมสองสามพันตัวได้ละเมื่อวานเอามาปล่อยเนาะก็ลืมทายให้เบิ่งพี่น้อง พอดีล่างบอ เอาไข่ไปฟักก็เลยเอารุ่น ที่เขาฟักไว้ก่อนเอามาปล่อย ลืมถ่ายวิดีโอไว้พี่น้องตอน ตอนเอามาปล่อยเนาะ ถ้าต้นน้อยๆซ้ำนิ้วมือนี่ค่ะเอามาปล่อยนิ้วก้อยซ้ำนิ้วก้อยนิ้วโป้มือนี่เนาะแต่เนาะ ไปปีหน้าเบิ้งปีหน้าสิมีเหลือหลายบ่พี่น้อง เพราะมันขึ้นฟังหลายผู้ลงคน ก็มีคนมาจับไปก็มีเนาะ ก็เฮาก็ เบิ้งอยู่นี่ล่ะติดกล้องไว้น้ำพี่น้อง กระสันบ่ไหว ก็จะมาเก็บกินบ่เกรงใจเนาะจ้ะพี่น้อง ตามพี่น้องจะในกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำนะจ้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตในเรื่องการเลี้ยงหอยเลี้ยงปูให้เบิ้งเนาะจ้ามื้อนี้ออกมาเบิ้งไข่มันก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำจ้าสวัสดีจ้า